ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อต้อนรับท่านประธานค่ะ
พิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ของเราชาววิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ค่ะ
ในครั้งนี้ พิธีซึ่งวิทยาลัยเทคนิคศิลป์ได้ดำเนินการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรอาชีพนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาดังต่อไปนี้ 590 คน ระดับวิทยาลัยเทคนิคศิลป์ นำนักเรียนนักศึกษาผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2500
และประเภทกิจกรรมเด่นเข้ารับมอบประกาศนียบัตร นายยุทธศักดิ์ภูโยฤทธิ์ นางสาวพิมพกาขาวโอโนระ นางสาวดาริกอสันเทีย นางสาวพนิดาแทบเท้า นางสาวประพัฒน์อิ่มสะอาด นายวงสวรรค์ผ่านแมน นายประพลภูอิน นายทรงพลยุรตา นางสาวคาริมาปรีนาคา นางสาวมนัดดาแก้วบุญศรีตรา นายชินวัฒน์ นายไตรรงค์จิตเกาะ นิ นายวชิราวุธสายคำ นายคณิตพันธุ นายภัทรพลผิวเหลือง นายอภิวัฒน์กันยา นางสาวอัชรีกุยหมุก นางสาวสุพรรษาแจ้วง นายธนพลกุศล สาภูปาทา นายปัญญากรแซ่ลี นายวรากร นายชินวัฒน์สง่าโพสี นางสาวชลิตาพิทักษ์ศรี นางสาวนรินทร์ไกรชิต นางสาวชนิภาราชวงศ์ศรี นางสาววิรัญญาธรรมภา นายวิทวัฒน์ถวัลราช นางสาวชลดาพันสาวคนึงนิสัยศรี นางสาวกวินตราเนื้อศรี นางสาวเจนจิราผานฤทธิ์ นางสาวกนกอรเนื้อมั่น ทองบู นายสอนศักดิ์การปรีชา นายณัฐนนท์ อรัญสาร นายสรศักดิ์ ศรีหาโพธิ์ นายอนุชา พุทธาพรหม นายอภิวัฒน์ ภู นายชิติกร แสงแดง นายบดินทร์ คุณสาร นายเอกรัตน์ จำเริญศักดิ์ นายนพฤทธิ์ นายกิตินันท์ แสงจันทร์ นายโชติรส รินคีรี นายอดิศร นายณัฐดนัย ไกรสมัคร นายอภิยุทธ ไหวพริบ นายวินัย โซ่หนองแปง นายณัฐพงษ์ โตเรือ นางสาวรัตนา ขันธ นางสาวเสาวลักษณ์ พันบุญ นายรณชัย ชมเชื้อ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ข้าพเจ้านายปิยมา จร ตำแหน่งครูวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ ขออนุญาตนำนักเรียนนักศึกษาเพียงผู้พากัน เข้ารับประกาศนียบัตรดังต่อไป สาวมนชนก ภูษาพงศ์ นางสาวธนัญญาเหนียวบุตร นางสาวเบญจพร พาเหนือ นางสาวนันทนันท์ ผิวอ่อนดี นางสาวออนพียาประโคน
นางสาวปิยธิดาศรีบุรัม นางสาวพิมชนก ลีประดิษฐ์ นายธนพล ระวีโชติ นางสาวน้ำตาล พานบุญ นางสาววารุณี ภูระบัตร นางสาวสุภัสสร หล่อเย็นเกต นางสาวอรีวรรณ แก่นศรี
ปิมารอดน้อยไทย นางสาวนินกาพร นางสาวสุภัสสา ศรีสุวรรณ นางสาวมยุรี สิริบำรุง กมลบูรณ์ นางสาวพิมพิลา นางสาวทิพวรรณ พันจรูน นางสาว
ประกาศนียวิชาชีพ นางสาวกนกพรบุญมา นางสาวแก้วมาการมูล นางธีรนันท์บุญยาว นางสาวชลดาแน่นอุดร นางสาวประภาวรินทร์พึงโพธา
นายกิติศักดิ์ การเลิศ นาย
ลำดับต่อไปเป็นการกล่าวคำ
ตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้านางสาวเอวิตา ภูศรีนาค คณะครูอาจารย์ ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ จริตชอบธรรม และเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ ดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มีศีลธรรมและวัฒนธรรม บำเพ็ญสามัคคี พลีตนเพื่อส่วนรวม ข้าพเจ้าจะเคารพและกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ จะเผยแพร่เกียรติคุณ ตราบชีวิตจะหาไม่ ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านครับ ผมขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาในระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพและวิชาชีพชั้นสูง ด้วยความจริงใจครับนี้ คณะครูอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนทั้งด้านวิชาการความรู้ที่ได้รับจากคณะครูบาอาจารย์ วันนี้ ว่าจะเพิ่มพูนได้มากยิ่งขึ้นเพียงไร วันนี้ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาต้องปรับตัวให้มากขึ้น และการเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบนั้นจะต้องเต็มไปด้วยโดยเฉพาะบิดามารดาผู้ให้กำเนิดให้ความรักเอื้ออาทรต่อกัน
ไป
ยิ้มครับ ก็ครับยิ้มครับ1 2
ภาพแรกค่ะ เรียนเชิญคณะครูผู้อ่านรายชื่อบริเวณด้านของท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพสุดท้ายนะคะให้นักศึกษาทุกคนนะคะชูใบประกาศนียบัตรกัน พร้อมหนึ่งขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ทุกท่านค่ะ ยินดีด้วยกับนักศึกษาทุกคนนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองค่ะ และวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ของเราค่ะ ต้องขอบพระคุณค่ะขอมือยาวๆเป็นการขอบคุณท่านนะคะที่ท่านได้เดินทางมา ปรบมือยาวๆเลยนะคะเรียนรู้อะไรนะคะให้หมดนะคะเรียน3 ปี 5 ปีค่ะ เป็นครูมา สุดยอดค่ะเป็นการ เอาดอกไม้ให้กับคุณนะคะโอเคค่ะพร้อมค่ะบนเวทีพร้อมมองกล้องนะคะไว้จะได้ไม่ช้านะคะ ระวังร่องตรงนี้นะคะ ทีมงานจัดนักศึกษาออกให้ออกตรงกลาง
มีทั้งหมดอยู่ 14 สาขานะครับผู้ปกครองที่นะครับมาแล้วฟังลูกของท่านหลานของท่านนะครับ
ขออนุญาต
ว่าจบสาขาอะไรแล้วค่อยลุกออกมานะครับ
พ่อเชฟ
เพราะว่าพื้นที่เยอะมากเลยนะครับผมขอบคุณมากมาย
เช่นเดียวกันนะคะขอขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้นักศึกษาที่ออกจากโรงเรียนลานโดเป็นนักศึกษาแผนกวิชาการ
ญชีระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ ต่อไปแผนกวิชาการบัญชี ระดับชั้นประกาศ
จบ
ปวสไฟฟ้ากำลังเดินออกมานะครับ บุตรหลานของท่านครับปวสไฟฟ้ากำลังเดินออกมาปวสไฟฟ้ากำลังเดินออกมาครับเป็นสาขาเดียวที่จบแล้วไปทำงานแล้วไม่มีทางตกต่ำนะครับเพราะตกจากที่สูงครับ ตกจากเสาไฟ
สองสาม